กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เด้อจ้า เบิดสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะ บ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวเด้อจ้า และก็ผู้ที่อยู่ต่างประเทศนำเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสาวสะหวันจ้า มื้อนี้สาวแก้วก็พาท่านผู้ชมหรือว่าพี่น้องพ่อแม่ FC เนาะจ้ะเนาะ มาย่างตลาดสวนจตุจักรเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คือจุดนี้แบบว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ และก็นักท่องเที่ยวหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นักท่องเที่ยวนี่หลายแฮงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ปะ สาวแก้วก็สิพาไปเบิ่งบรรยากาศพร้อมๆ กันเลยเนาะจ้ะเนาะ ว่าเป็นจั่งใดเนาะ จ้า ฟุตบาทเส้นนี้ที่แบบว่าทาง อันหยังเขาเอิ้นฟุตบาททางคนย่างนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จุดนี้คือแบบว่าคนย่างหลายแฮงแฮงนะจ๊ะเนาะ นักท่องเที่ยวก็หลายหลาย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้คนหลายคักหลายแน่นะจ๊ะเนาะ เฮาก็สิย่างเบิ่งไปทางพุ้นดูว่าเป็นจั่งใดนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าจุดนี้เพราะว่าใกล้สถานีเนาะพ่อแม่พี่น้อง สถานีทางขึ้นทางลง อันนี้สิเป็นอันทางลงอัน เขาเอิ้นหยังว่า
ใต้ดิน
ใต้ดินเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คืออย่างข้างบนก็สิเป็นอันรถไฟฟ้าอัน BTS เนาะพ่อแม่ อันนั้น BTS อันนั้น BTS ข้างล่างสิเป็น MRT เนาะ ว่าซั่นซะ แบบว่าเชื่อมต่อหลายจุดของสถานีในนี่เนาะจ้ะเนาะ หมอชิตนี่เพิ่นก็เลย อันแบบว่าคนก็สิหลายเป็นพิเศษนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาใช้บริการนั้นหลายคักหลายแน่เนาะจ้ะเนาะ แบบว่าอันฟุตบาท หรือว่าทางคนย่างเส้นนี้นะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางนี้เพิ่นก็สิมีแบบว่าอันรถตู้ รถอันตามสายทางหลายนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าไปเที่ยวหลายบ่ หรือว่าคนเพิ่นมาใช้บริการแถวนี้แบบหลวงหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อันเป็นฟุตบาทเพิ่นก็คน ฟุตบาทนี่คือคนย่างหลายที่สุดที่สาวแก้วอันเคยไปมานะว่าซั่นซะ เพราะว่าเเป็นท่ารถ เป็นท่ารถตู้ หรือว่าท่าแท็กซี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ใกล้กับอันตลาดจตุจักรนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คนเพิ่นก็สิย่างไปย่างมาหลายนะพ่อแม่พี่น้อง คืออย่างจุดนี้นักท่องเที่ยวหลายหลายนะจ๊ะเนาะทุกคนเนาะ คืออย่างข้างนี่ก็สิเป็นสวนจตุจักร นี่ก็อยากมืดแน่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ก็ 6 โมงกว่าแล้วเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าคนก็หลวงหลายเหนียวแน่นคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ส่ำว่าถนนคนเดินยามมื้อคืนนะจ๊ะ คนหลายคักหลายแน่จ้า ส่วนหลายจุดนี้สิเป็นนักท่องเที่ยวนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวนี้คนหลายคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มีขายของอันแบบกระตุกกระติกหลายอย่างเนาะจ้ะเนาะ คืออย่างคนไปมาเนาะจ้ะเนาะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะจ๊ะ ข้างหลังนี่ก็เป็นคิวรถตู้เนาะจ้ะเนาะ ไปหั้นไปนี่เนาะจ้ะเนาะ มีเบิดเนาะจ้ะเนาะ สิไปฟิวเจอร์บ่ หรือว่าพุ้นละ ມີເບິດ ມີເບິດເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ບັນຍາກາດເທິງກໍ ອັນນັ້ນກໍຊິເປັນທາງລົດໄຟເນາະ ບ່າວມິດ ໃຫຍ່ຍາວຂະໜາດເນາະຈ້າເນາະ. ເບິ່ງແດ່ຕຶກຫ້າງເພິ່ນເນາະຈ້າ ຄົນກໍຫຼວງກໍຫຼາຍຄັກຫຼາຍແນ່ເນາະ. ບັນຍາກາດຍາມຄ້ອຍຄ່ຳລົງແລງເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນນະ ຄຶກຄັກເນາະຈ້າເນາະ. ນັກທ່ອງທ່ຽວຫຼາຍຫຼາຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼາຍຄັກຫຼາຍແນ່ເນາະຈ້າເນາະ ຈຸດນີ້ເນາະ. ອັນນັ້ນກໍລົດໄຟເນາະຈ້າເນາະ ເພິ່ນຊິມາແລ້ວເນາະຈ້າ. ນີ້ລົດໄຟກໍແລ່ນຜ່ານເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສວຍງາມຂະໜາດເນາະຈ້າເນາະ.
พัดลมไหมจ้า พัดลมเลยจ้า.
ຮຸ່ງເຮືອງສີວິໄລຂະໜາດເນາະຈ້າ ປະເທດໄທ. ຂ້າງບົນກໍມີລົດໄຟ
100 ดຽວ
ຂ້າງລ່າງກໍເປັນທາງຖະໜົນຄົນເດີນເນາະຈ້າ. ເພິ່ນແຖວນີ້ເພິ່ນກໍຊິແບບວ່າຕັ້ງຮ້ານຂາຍອາຫານນະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ລຽງແຖວກັນເລີຍນະຈ້າເນາະ. ຝັ່ງນັ້ນເພິ່ນກໍຊິຂາຍເສື້ອຜ້ານະຈ້າເນາະ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນ ເຮົາກໍຊິເຂົ້າມາຂອງຝັ່ງຕະຫຼາດຈະຕຸຈັກແລ້ວເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄົນກໍຫຼາຍຄືເກົ່າ ໜຽວແໜ້ນເນາະຈ້າເນາະ. ຂະໜາດວ່າຂ້າງສວນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຄົນຫຼາຍ
ກໍຄືອັນແບບວ່າຮຸ່ງເຮືອງສີວິໄລຂະໜາດ ຄົນເພິ່ນກໍມາແບບວ່າມັນຢູ່ໃກ້ ກໍຫາກິນງ່າຍ ໄປໃສມາໃສກໍງ່າຍເນາະຈ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຂອງຢູ່ຂອງກິນແນມໄປທາງໃສກໍຄືເຕັມຖະໜົນຫົນທາງເລີຍເນາະຈ້າເນາະ. ຮ້ານຄ້າເພິ່ນເນາະຈ້າ ຢູ່ປະເທດໄທເນາະ. ເສື້ອຜ້າກໍບໍ່ແພງ ຫຍັງຕົວລະ 100 100 ປາຍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປ່ຽນແບບວ່າເປັນຕາຊື້ວ່າຊັ້ນຊະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນກໍເຮັດອັນນີ້ ນັກທ່ອງທ່ຽວກໍ ຈຸດນີ້ຄືນັກທ່ອງທ່ຽວເພິ່ນມາທ່ຽວຫຼາຍນະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ສິນຄ້າໄທກໍຄືດີເນາະຈ້າເນາະ. ລົດບໍລິການສາຍທາງກໍຫຼວງຫຼາຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຮ້ານຄ້າຮ້ານຂາຍເພິ່ນກໍຫຼາຍຄັກ ຫາກິນງ່າຍສະດວກສະບາຍເນາະຈ້າເນາະ. ອັນນີ້ກໍເປັນບັນຍາກາດຂ້າງສວນເນາະຈ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຖະໜົນຫົນທາງເພິ່ນທຸກແຈໃດກໍເປີດຟືນເປີດໄຟສະຫວ່າງເບິດນະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈ້າ ແຖວຂ້າງສວນນີ້ເພິ່ນກໍຍັງຊິມີລົດສະກາຍແລັບຢູ່ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ແບບວ່າພ້ອມຮັບບໍລິການເນາະຈ້າ. ສອງຂ້າງທາງເລີຍນະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເປັນຕະຫຼາດຈະຕຸຈັກເນາະຈ້າເນາະ. ທາງເຂົ້າເພິ່ນກໍເປີດໄຟສວຍງາມຂະໜາດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈ້າ ນີ້ເຮົາກະຍ່າງເຂົ້າມາໃນຕະຫຼາດຊອຍແລກເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງເຂົ້າເພິ່ນກະຊິເປີດໄຟລະຍິບລະຍັບສວຍງາມເນາະຈ້າ. ນີ້ຄືທາງເຂົ້າຕະຫຼາດເພິ່ນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ກະມີທາງເຂົ້າຫຼາຍທາງແຫຼະເນາະຈ້າ ແຕ່ວ່າທາງນີ້ຊິເປັນທາງລົດ ແລ້ວກະຈຸດທີ່ໃຫຍ່ ທາງເຂົ້າທີ່ໃຫຍ່ວ່າຊັ້ນຈ້າ.
คือทางเข้าหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าซั่นซะหน้าตลาดเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ นักท่องเที่ยวพี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้อจ้ะเนาะหลายคักหลายแหน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ร้านขายเครื่องใช้ของสอยก็หลายคักหลายแหน่บ่แพ้กับคนย่างเลยเนาะจ้ะเนาะสินค้าไทยว่าซั่นซะ ขายดิบขายดีเนาะถือได้ดีก็คือประเทศไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนักท่องเที่ยวหลายแรงจ้า ไปทางใดก่อนบ่าวนิดไปทางนี้ ทางนี้คนก็หลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป่ะเราก็สิพาทุกคนย่างกันเลยเนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะ เออสมกับเป็นเมืองท่องเที่ยวแบบว่า เมืองที่บ่หลับใหลกลางคืนเป็นกลางวันแรงอีหลีเนาะจ้ะเนาะประเทศเพิ่นเนาะจ้าบ้านเมืองเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คนนี่หลายคักหลายแหน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จ้า คนหลายคักหลายแหน่พ่อแม่พี่น้องย่างเข้ามาข้างในคนแฮ่งหลายเนาะจ้ะเนาะ ตามร้านเพิ่นก็เปิดฟืนเปิดไฟสว่างไสว สวยงามขนาดเนาะเต็มสองข้างทางเลยเนาะจ้า หลายเส้นหลายสายขนาดเนาะพ่อแม่พี่น้องอัน ตลาดเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ตลาดค่ำคืนเพิ่นสวยงามขนาดเนาะป๊าดทุกคน นักท่องเที่ยวเนาะจ้ะเนาะหลายคักหลายแหน่เนาะจ้าพู้นน่ะ คนหลายคักเนาะจ้ะทุกคน ค่อยค่ำลงแลงมาน่ะคนแฮ่งหลายเนาะจ้ะเนาะส่วนหลายอั่นนักท่องเที่ยวหลายคักหลายแหน่เนาะพ่อพี่น้องจุดนี้เนาะ เครื่องซื้อของขายก็พอซื้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลายคักหลายแหน่ ป๊าคนหลายคักทุกคน หลายคักหลายแหน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อู้ของกล้วยพ่อแม่พี่น้อง มีเบิดเนาะจ้ะเนาะ นักท่องเที่ยวหลายคักเนาะจ้าพู้นน่ะพู้นน่ะ อู้ยคนจักเพิ่นมาแต่ไสเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหลายคักหลายแหน่จ้า คนหลายคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่นักท่องเที่ยวเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็วัยรุ่นเนาะจ้ะเนาะ คือหลายคักจ้า พู้นนะ คน หลังจากปี 2024 นะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คนก็ยังเหนียวแน่น แล้วก็คึกคักคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ตลาดสวนจตุจักรเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ต่างชาติเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ทุกจุดคือคนหลายคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ย่างเต็มถนนเลยเนาะจ้ะเนาะ ปิดถนนให้คนย่างเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลายคักหลายแน่เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ว่า เป็นจั่งใดบ่าวมิตร คนหลายคักบ่
สุดยอด
สุดยอดเลยเนาะ ว่าซั่นซะ มีแต่นักท่องเที่ยวเนาะบ่าวมิตรเนาะ แน่ ป้ายเพิ่นอันนี้ก็บักใหญ่เลย ป้ายเถียงกรอบอร่อยเพิ่นก็ได้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่นักท่องเที่ยวชาวจีนเนาะจ้ะเนาะ หลายคักหลายแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พู้นนะ ปิดถนนให้คนย่างเลยเนาะจ้า เสื้อผ้าก็หลายเนาะจ้ะเนาะ ราคาถูกเลยเนาะ 80 บาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ย่างมาข้างหลังนี่ก็สิเป็นโซนของอยู่ของกินเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เออย่างเมื่อยแล้วก็หาน้ำหาในกินเนาะจ้ะเนาะ โซนของกินคนก็หลาย คือห้องไฟเพิ่นสวยงามขนาดเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นติดเนาะจ้า เบิ่งแหน่กว่า คือจุดนี้คนก็หลายคักเนาะเนาะ เพิ่นติดไฟแบบสวยงามขนาดเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย